ปาฏิหาริย์เกจิดังภาคอีสาน ลูกศิษย์เล่ามีญาณหยั่งรู้อุบัติเหตุ จากกรณีพระมหาศิลา สิริจันโท หรือหลวงปู่ศิลาเดินทางจากจังหวัดกาฬสินธุ์ไปงานเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน บ้านทุ่งกระเดา อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ จู่ๆได้มีรถกระบะเสียหลักขับข้ามเลนมา เกือบจะพุ่งชนรถของหลวงปู่แต่ด้วยเหตุใดก็ไม่ทราบได้ รถกระบะคันดังกล่าวหยุดได้ก่อนที่จะถึงรถหลวงปู่เพียงแค่นิดเดียว ทำให้คนขับรถหักหลบได้ทัน ซึ่งคนขับรถและลูกศิษย์ต่างก็เชื่อกันว่าเป็นเพราะบารมีหลวงปู่ศิลา นายจารุวัฒน์ภูมิเขียน คนขับรถของหลวงปู่ เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่า ขณะนั้นตนขับรถกำลังพาหลวงปู่ไปงาน ตนก็ขับมาเรื่อยๆแต่ก็มีเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น โดยรถกระบะลากพ่วง รถแบ็คโฮเล็กที่วิ่งสวนเลนกันอยู่ฝั่งตรงข้าม เกิดเสียหลักแล้วข้ามทางพุ่งเข้ามาหารถหลวงปู่โดยตรง จังหวะนั้นตนมองว่าเหมือนมีปาฏิหาริย์ ถ้าหากรถไม่หยุดต้องพุ่งชนรถกระบะคันนั้นแน่นอน แต่เหมือนมีอะไรบางอย่างมาผลักรถไว้ให้หยุด แล้วคนก็หักหลบออกมาได้ทัน ตอนนั้นใจหายคิดว่าจะหักหลบไม่ทัน ตนจึงเชื่อว่ารอดได้เพราะบารมีหลวงปู่ นายจารุวัฒน์บอกด้วยว่า ขณะที่เกิดอุบัติเหตุตนรู้สึกใจหาย แต่หลวงปู่นิ่งมาก เหมือนรู้เหตุการณ์เบื้องหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้น และยังเป็นห่วงลูกศิษย์ว่ารถข้างหลังจะเป็นอย่างไรบ้าง แล้วในความโชคร้ายก็มีความโชคดี คือรถนำขบวนหลวงปู่เป็นรถกู้ภัยของมูลนิธิหลวงปู่มหาศิลา สิริจันโท ฮงเต็กเสียงตึง อำเภอเขาวง หลังเกิดเหตุรถกู้ภัยจึงได้กลับมาเพื่อมาช่วยเหลือรถกระบะคันที่ประสบอุบัติเหตุ และโชคดีที่คนขับรถกระบะคันดังกล่าวได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย แต่สภาพรถกระบะพังเสียหายทั้งคัน หลังจากที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นแล้ว ก็ได้นำส่งโรงพยาบาล จากนั้นตนเองก็ได้พาหลวงปู่เดินทางมางานเจริญพระพุทธมนต์ต่อไป นายจารุวัฒน์ยังกล่าวอีกว่า ก่อนที่จะเกิดเหตุประมาณ1สัปดาห์ หลวงปู่ได้กำชับให้นำรถคันที่หลวงปู่ใช้เป็นพาหนะไปเช็คช่วงล่าง โดยเปลี่ยนโช้ครถทั้งหมด เพิ่งจะเสร็จเรียบร้อยเมื่อวาน และรถ ก็ยังไม่ได้มีการทดสอบเลย หลังจากที่ซ่อมเสร็จก็นำมาใช้งาน ในวันนี้พาหลวงปู่มางานเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดพระธาตุหมื่นหิน บ้านทุ่งกระเดา อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ แล้วก็เจอกับอุบัติเหตุดังกล่าว สำหรับตนเองนั้น ชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่ จึงสามารถผ่านเหตุการณ์นี้มาได้ เชื่อว่าเป็นปาฏิหาริย์ เพราะในรถนั้นมีพระของหลวงปู่ตั้งอยู่หน้ารถที่เพิ่งนำมาวางไว้เมื่อเช้า และตนเองก็แขวนพระของหลวงปู่ติดตัวตลอดเวลาด้วย หลวงปู่พระมหาศิลา สิริจันโท แห่งสวนสงฆ์แกแปะ วัดโพสีสะอาด ตำบลเชียงเครือ อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ ท่านมีนามเดิม ชื่อศิลานิลจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ 14 ตุลาคม พุทธศักราช 2488 เป็นพระเกจิ เรืองวิทยาคมอีกรูปหนึ่ง แห่งภาคอีสาน มีวัดปฏิบัติดี สมถะ เรียบง่าย เสมอต้นเสมอปลาย ได้รับความเลื่อมใสศรัทธา ปัจจุบัน สิริอายุ 76 ปี พรรษา 55 บรรพชาเป็นสามเณร เมื่อครั้งอายุ 15 ปี ณ วัดธาตุประทับ และอุปสมบท สังกัดมหานิกาย เมื่อปีพุทธศักราช 2509 ณ วัดบุรพาภิราม จังหวัดร้อยเอ็ด โดยพระสิริวุฒิเมธี เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดสมัยนั้น หลวงปู่พระมหาศิลา ศึกษาปริยัติอย่างมุ่งมั่น จนสอบได้นักธรรมชั้นเอก และปริญญาธรรม 6 ประโยค รับพัดปริญญากับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 เมื่อปีพุทธศักราช 2515 ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม และได้รับหน้าที่เป็นพระอาจารย์สอนที่โรงเรียนวัดนิคมคณาราม จังหวัดร้อยเอ็ด และรับหน้าที่เป็นพระที่สวดปาติโมกข์ในการลงอุโบสถของคณะสงฆ์ตลอดมา เมื่อแตกฉานด้านปริยัติแล้ว หลวงปู่พระมหาศิลาได้จาริกแสวงบุญ ปลีกวิเวกไปหลายจังหวัด เช่น จังหวัดอุดรธานี จังหวัดหนองคาย จังหวัดชัยภูมิ ได้เดินธุดงค์ป่า ณ ภูเขา อำเภอสังคม จังหวัดหนองคาย สู่ภูเขาควาย สปป.ลาว ในปีพุทธศักราช 2517 เดินทางไปกับหลวงพ่อบ้านชาติ วัดบ้านชาติ จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งท่านได้มรณภาพแล้ว ได้พบกับครูบาอาจารย์มากมาย เช่น หลวงปู่ทองมาถาวโร หลวงปู่มหาบุญมี สิรินทโร หลวงปู่ลี กุศลทโร และเป็นสหธรรมิกกับครูบาอาจารย์หลายรูป เช่น หลวงพ่อสมาน ธรรมรักขิโต หลวงปู่หนู อินทวันโน หลวงปู่สมสิทธิ์ รักขิสีโล หลวงปู่ล้อม ศีลสังวโร หลวงปู่พระมหาศิลาได้ร่ำเรียนวิปัสสนา และเรียนอักษรธรรมลาว และอ่านหนังสือจากใบลานอีสานได้อย่างแตกฉาน และได้ศึกษาคัมภีร์ใบลานสายสมเด็จจุลจากสปป.ลาว หลายฉบับ ศึกษาจนแตกฉานตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2550 เป็นต้นมา หลวงปู่พระมหาศิลาได้ปลีกวิเวกหลายที่ไม่ว่าจะเป็นป่าช้าร้างในหลายแห่ง จนหลวงพ่อเจ้าอาวาสวัดโพสีสะอาด ซึ่งเคารพนับถือท่านมาก ได้กราบนิมนต์ท่านมาจำพรรษาที่วัด โดยหลวงปู่ประสงค์จะปลีกวิเวก ณ สวนสงฆ์บ้านแกแปะ เหล่าศิษยานุศิษย์ จึงร่วมกันสร้างกุฏิถวาย หลวงปู่ได้จำพรรษาตลอดมา พระธรรมรัตนดิลก เจ้าอาวาสวัดสุทัศน์เทพวราราม ได้มีความเลื่อมใสในองค์หลวงปู่ ได้นิมนต์ท่านขึ้นไปร่วมงานพุทธาภิเษกพระกิ่งวัดสุทัศน์ และหลายๆวัดในภาคอีสานจะกราบอาราธนาหลวงปู่ไปร่วมแทบทุกงาน เนื่องจากเหล่าศิษยานุศิษย์ได้ประจักษ์แก่สายตา เรื่องพุทธาคม วัดปฏิบัติ ความเมตตา ความสันโดษ และเรื่องญาณหยั่งรู้ที่ท่านสามารถล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าอย่างน่าอัศจรรย์